ไปเดี๋ยวมะนาวพาไปดูรถใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ แล้วก็วันนี้กลับมาพบกันที่ช่องเซลล์มะนาวฮอนด้าค่ะ วันนี้มะนาวพามาชมกับรถ Honda Civic รุ่นใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถยนต์ Honda Civic เกรด Turbo นะคะ ก็จะเป็น Turbo EL Plus ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายขายอยู่ที่ 139,000 บาท ราคานี้ยังไม่รวมกับค่าสีนะคะสำหรับสีที่มีจำหน่ายนะคะ ก็จะมีสีขาวมุกก็คือคันที่โชว์อยู่ค่ะ สีขาวมุกก็จะบวกค่าสีเพิ่ม 12,000 บาทค่ะ สีดำมุกบวกค่าสีเพิ่ม 8,000 บาทค่ะ แล้วก็มีสีเทาเมทิเออร์ลอย สีเงินลูน่าค่ะ ไม่บวกค่าสีเพิ่ม แล้วก็สีใหม่ค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ ก็จะไม่บวกค่าสีเพิ่มเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะ 1.5 แต่เรามาดูค่ะความแตกต่างที่มีเพิ่มสำหรับสิ่งที่เพิ่มเติมมาแปลกใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตถอดแบบมาจากรุ่นที่ FL เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินตกแต่งเพิ่มเติมได้ความสปอร์ตหรูหรามาให้แล้วนะคะ ถัดมาค่ะเดี๋ยวเราไปชมที่ลายล้อรถยนต์กันค่ะสำหรับลายล้อรถยนต์นะคะ ก็ ดีไซน์คงความเดิมคล้ายๆกับ eHEV รุ่น EL Plus ใน ปีก่อนนะคะ แต่ณตอนนี้เอามาใส่ในรุ่นเทอร์โบแล้วนะคะ ก็จะเป็นขอบขนาด 17 นิ้วค่ะ ทุกคนแล้วก็สิ่งที่มะนาวว้าวมากใน Honda Civic ใหม่นะคะ ก็คือสามารถพับเบาะได้ 60-40 นะคะ ก็คือสามารถพับแล้วก็ทะลุมาแบบนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใส่ของที่แบบว่าเป็นแนวยาวนะคะ หรือแบบ เราจะมุดมาอย่างนี้ก็ได้ เท่านั้นยังไม่พอค่ะทุกคน Honda Civic ใหม่นะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะ สามารถใส่ของได้กว้างได้ยาวได้สูง ไม่เชื่อเดี๋ยวนาวทำให้ดูค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ใช่ค่ะ เราเข้าแล้วเราก็ออกได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะ เก็บของนะคะ หรือว่าจะบรรจุอะไรยังไง Civic ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะทุกคน ราคาถูกลงแถมยังได้ความอเนกประสงค์ ที่เพิ่มมากขึ้น <laughs> แรงไม่พอนะคะ ยังคุ้มค่านะคะต่อการใช้งาน ใช่ค่ะทุกคนเห็นรถหน้าตาแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ รู้ไหมคะว่า เขาอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ อยู่ที่ 17.2 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ รองรับพลังงานทางเลือก E85 ด้วยนะคะ นอกจากนั้นไม่พอนะคะ ยังพกกับความปลอดภัยมาให้ครบครันด้วย Honda Sensing มีด้วยกันถึง 6 ระบบค่ะ นั่งหลังก็ไม่ร้อนนะคะ เป็นคนขับก็ปลอดภัย สำหรับลูกค้าที่ออกรถยนต์ภายในเดือนนี้นะคะ จะได้รับโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.99% นะคะ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ค่ะ หรือเลือกรับบัตรน้ำมันมูลค่า 68,000 บาทค่ะ ซื้อรถกับหนูนะคะ